เนาะ
ปาโถ
ปลาที่ทกปลาดุกอู้
โอ้ลูกเหลือง
ปลาดุกเหลืองเฮ้ยปลาดุกใหญ่พี่น้อง
เต็มเครื่องตาพี่น้อง
ปลาใหญ่อู้
ครึ่งกระตาพี่น้องยามเถื่อเที่ยวหนึ่ง
ปิ้งกินเบิดคืนโอ้ระวังปลากระแยงปลากระแยงอย่าสิดหลายเสียบแขนนี่ก็สิ้ให้เอาอีกแล้วนี่ปลาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆบาทหนึ่งเนาะ
โอ สัดๆเลยพี่น้องโอ้
โอ้ปลาดุก
ปลาไหลสนิท
ปลาดุกนะพี่น้องรอบรบปลาดุก
โอ้ปลาโถปลาโถ
อู้
น้องเอ้ยปลาดุก
พี่น้องเอ้ย
ปลาดุกหน้า
ท่านสิไปเลือกเอาพี่น้องปลาปลาซิวปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ขาวๆหั่นนี่นี่นี่เห็นบ่ปลาปลาพี่โต
ปลา
ได้เหรอวะ
ถ่ายเลย
กราบสวัสดีโอ้ได้ยินหน่อยหน่อยเออมึงว่าเองเนาะ
<coughs> สบายดี สบายดี สวัสดีครับ
สบายดีพี่น้องสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี
สวัสดี สุขูสุคน
สวัสดี
มื้อนี้สามไอ้น้องมา
หากินคือเก่า
หาอยู่หากิน
พี่น้อง
มื้อนี้
เห็นอยู่บ่
เห็นเห็น
นั่งนอกเนาะ
เออมื้อนี้ไอดอนเพิ่นสิพาไปยามจิบยามตอดเนาะ
ฮอดได้เด้อ
สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งวิธียามจิบยามตอนว่าเป็นแนวใดเนาะพี่น้อง
ตำตำ แขนแขน
ว่าสิมานอยู่บ่
จุ่มลงหาเลย
นี่ก็ลักลักจิบเฮาบ่นี่
อืม
โอ้ฮอดเลยนี่เขาเจ้าเอิ้นจิบเด้อพี่น้องเด้อจิบเดี๋ยวสิไอดอนเพิ่นสิยามให้เบิ่งกับไอ้สุกเนาะ
แจ้พี่น้อง ข้อยก็บ่เคยยามจักเทื่อเลยให้ดอนพายาม
เราต้องแทะเพื่อจั่งสิขวางน้ำ
ดึงตัวใด
แกะมัดก่อน
นี่บ่
เออ
อยู่บ้านบ่เคยมีจิบนะพี่น้อง
บ่เคยมีดอก เพราะว่าบ่บ่ได้ใช้จักเทื่อ
มันบ่เป็นห้องจังซี้เนาะ
อื้อ
มีได้หม้องห้องก็ได้
มีห้วยหั้นนะคันห้วย แต่น้ำบ่ไหลเลย
แกะตัวนี้บ่ จะเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
เออดึงขึ้นมาเนี่ย
ดึงตัวนี้
เออ ดึงไม้ขึ้นมาเลย ดึงแรงๆเลย
โอ้ฝืดเนาะ
ดึกทางนั้นก็ดึงคือกันพี่น้อง
โอ้
มันมีสองไม้ <laughs> ก้นกี่ทางเลยนี่เอ้า
อือโอ้มันคือเลิกแท้เฮ้ย
มื้อนี้หาอยู่หากินเด้ฮอดแล้วเออ
โอ้นี่บ่ จะเฮ็ดจั่งใด
ทิ่มลงน้ำเลย เออ
โอ้มันเป็นแบบ
เยสเซอร์
จั่งซี้เนาะ
เออ
นี่มันเป็นสนเป็นตอนไปเลยพี่
เฮ็ดจั่งใด
เข้า
น้อง
จับ
มาเลย
จับเบิดซุอันบ่
เออกระดึงนี่
นี่บ่
เออ
โอ้
เดี๋ยวเราแก้กวดหั้นนะ
วางแค่ขวดดูนะ
เออ
โอ้
ดันน้ำ
สั่นน้ำสั่นเอาปลาลง
ดึงปากมันเข้ามาน้ำ
มาเบิ่งว่ามันสิมานอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะ
มันใหญ่ ดันน้ำ
ยามจิบยามตอนก็ต้องยาม ยามกลางคืนก็ยาม ยามกลางเว็นก็ยามคือกัน เฝ้าเลย
โอ้
มีปลา มีสั่นแห้งๆนี่เด้อมีปลาเด้อ
นี่เราเปลี่ยนเสื้อมาก็ดีเนาะ
เออ เสือนุ่งนอนมานี่
บ่มันสีขาวหั้นนะ
อย่ามันเปื้อนเนาะ มาลุ้นกันพี่น้อง
โอ้มันอยู่ได้นี่
นี่นะมันๆเนี่ยพี่น้องเอ้ย
เบิ่งส่งแล้ว
นี่ผมก็ลดลดลงลง
โอ้
โอ้
เขาใส่อันตาน้ำไหลเนาะ
เดี๋ยว
โต่งกับน้ำไหล กลางไผ่แยงโต่ง
นี่เดี๋ยวกันก่อนไป
ปลามันก็ลงมาทางน่ะ
มาป้าให้กู
ทางน้ำไหล
จะได้มันจะเอา
ลงมานำน้ำ
โอ้
โอ้ปลาดุก
ใช่
โอเคโอ้
เออว่ะปลาดุกปลาดุกพี่น้อง
พี่น้อง
ใช่
เท่หลมได้เลย
โอ้เจอเห็นปลาดุกพี่น้อง
หอบหน้าเปลี่ยนเสื้อมาพี่น้องเพราะว่ามัน
เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ปลาดุก
เฮาสิ บ่ บ่แห้งหั้นนะ
เออเออเห็น
เอ้ย
นี่นะก้นมันก็เป็นตรงๆจังซี่ล่ะ
เห็นอยู่บ่ล่ะ โอ้ยในกล่องเห็นหน่อยเดียว
ปลาไปเฮิงทีเดียวมันก็จะลายเนี่ยนะ
อืม
แต่ว่าจะปลานี้
เฮี้ยงออกจากกันแน่ติไผฮะ จังสิเห็น มันคนละหม้องกันเออจังสิกว้าง ถือบ่
ไปเบิ่งมึงโอ้
โอ้
นี่มานๆได้อหั่นพี่น้องเอ้ย
มานเด้อ ใส่จังไดบัดนี้
ตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามาใส่กระตาเนาะ
ใส่อยู่ข้างล่าง ใส่บ่
มันก็เหยียบมัน
<laughs> เหยียบมุ่นละ
โอเค
เอาเทเทเทให้พี่น้องเบิ่งเบิ่ง ได้หลายอยู่บ่ปลาเนี่ย นี่เนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยว แกะก่อนพี่น้อง
เพราะมันก็อยากถ่ายยากแหน่เพอยืนอยู่เหือ
เห็นอยู่บ่
เออเห็นอยู่ เดี๋ยวไอรอนเพิ่นแกะมัดก่อนแล้วก็สิถอกปลาลงใส่กระตา ปลาจิบเนาะ
เอาเบิ่งกันพี่น้องว่าอันที่ได้ได้อันนั้นเนาะว่าคือ
อืม
ไปขึ้นเนี่ยว่าแต่ปลาแดกหลายเท่เด้อพี่น้อง
เพราะว่าเราสิยามเบิดคืนเด้พี่น้องเอ้ย
โอ้เอามามา
เที่ยวยามเอ้า
เดินป่านั้น
พี่พี่
โอ
พี่มองนี่โอ้ห่วย
้
อืม
เดี๋ยวเอาปากมันจิกดีๆเลย
เอาให้มันถึงติ
อืม
เด้ปลามันอยู่พี่
ปากมันอยู่เทิงพี่
เออ
โอ้
โอ
เห็นบ่
้ เห็นเห็น
เต็มกระตาเลยเฮ้ย
อืม
โอ้ถือปลาดุกน้ำเนาะ
อืม
ปลาโถ
ปลาที่ทบปลาดุก
อ๋อ
โอ
อู้
ลูกหลวง
ปลาดุกเหลืองเฮ้ย
้
ปลาดุกใหญ่พี่น้อง
เต็มเครื่องตาพี่น้อง
ปลาใหญ่อู้
ครึ่งกระตาพี่น้องยามเถื่อเที่ยวหนึ่ง
ปิ้งกินเบิดคืนโอ้ระวังปลากระแยงปลากระแยงอย่าสิดหลาย เสียบแขนนี่ก็สิ้ให้เอาอีกแล้วนี่
โอ
ปลาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งชัดๆบาทหนึ่งเนาะ
สัดๆเลยพี่น้องโอ้
โอ้
ปลาหลายชนิดพี่น้องนำกัน
ปลาหลาดก็มี นี่นี่ปลานี่นี่
ปลาน้อยปลาเด็ก
ปลาแซ่บนี่นี่
ปลาอิหยังอะนะ
ปลาอิหยังล่ะก็บ่ฮู้
ปลากินหญ้าบ่เขาเจ้าเอิ้น
บ่ อู้ปลาอีดก็หลายอันนี้เนาะ
ปลาดุกพี่น้อง
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้ได้หลายอย่าง
ปลาดุกอยู่ข้างล่างพี่น้อง
เขาจะพยายามอีก
ยังอีก
เอาไปเลยไปไปไป
ล้างนึง แล้วก็โต๊ะ
นี่นี่นี่
เลี้ยงไป
เก็บมันขึ้นมาในปลาแซ่บฮะ
โอ้
เอาไปไว้ไปไว้มองฮะ
ย้านมันตกน้ำเนาะ
ระวังมันดิ่นไปเอาไว้กลางหั่น ของตีนมันฮะเอ๊ะ
ไปไปพยายาม
เออ เออ
พยายามอีกยังอีกสองลางพี่น้อง
อืม
จิบนี่บ่
อืม
จิบกับตอน
โอ้
ต่อ
<laughs>
ต่อ
จิบอีกอันหนึ่งบ่
อืม
แล้วก็ตอนอีกอันหนึ่งเนาะพอดีสามดางเนาะ
อืม
ไอ้ซุกก็ครั้งแรกเลยพี่น้องเลย
แอบเพชรพี่น้อง
เออ
จำเนี่ยมันดังตึกๆแม่นบ่
เออ
มัดบ่
จำจำดินแล้วก็มัด
มัดบ่แบบนี้
มัดไว้
อ้าวมันสิ
เพราะว่าอยู่บ้านเฮาบ่มีได้พี่น้องแบบนี้บ้านบ่าวน้อยบ่มี
บ่แม่นว่าบ้านเฮาบ่มีเรือนเฮานี่บ่มี <laughs> ตอกเขาเจ้าก็เฮ็ดอยู่
แบบจิบแนวนี้ได้จิบบ้านเฮาบ่มี
เรือนนาเขาเขามี มีแต่กี้พ่อเฒ่าเลาก็เฮ็ดอยู่แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีไผเฮ็ดพี่น้องเอ้ยมันปลาบ่หลายเนาะ
บ่ค่อยมีปลาคือแถวนี้บาทหนึ่งเกือบจะเกือบเต็มกระตาซ้ำพี่น้องเอ้ย
มัดจะสิตัวเนาะมัน
มัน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 
นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาฮอดด่างที่สองแล้วเนาะวิธีดึงก็เหมือนเดิมเหมือนเคยเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นจิบคือเก่าแต่ว่าตัวนี้มันใหม่ออกอันหนึ่งเดี๋ยวเราสิดึงมาตัวนี้อาจจะบ่ซ้ำตัวอื่นเนาะนี่
มันหน่อยกู
ดึงมาดึงขามันมาเนาะ
โอ้มันบวก
องค์ประกอบแนวใส่จิบกับไอดอนท่ายได้บ่แม่นบ่
ฮะ
วิธีใส่จิบนะ
เออได้แล้วลงแต่หึงเลยเอา
อ่ะพี่น้องตานี่ให้บ่าวสุกอันนี้เนาะโอ้ถ่ายเล่นวายก็ได้เฮ้ยถ่ายเล่นวายเอาซะ
เพื่อนมาสู้ก็ได้นะ
มาเลยนะเปลี่ยนไอ้ยางมา
มาป้าป้ามา
ฮะเอา
ไปเลย
เมื่อขนาดสิบเก้า
จิบเก่าบ่ตัวนี้
โอ้ ตัวนี้มันเป็นจิ๊บเก่าพี่น้องมันก็สิบ่ค่อยอันนี้ปานใดโอ้
ของเก่าก็ต้อง
สิดเป็นสิดเนาะใส่เล่นวายได้นี่
นี่อยู่เลย
ตอนสลับมันก็สิกระตุกแหน่น้อยหนึ่งเนาะตอนสลับกล่อง
เห็นบ่
เห็นอยู่บ่ตัวนี้คือบ่ตุกติกตกตัก
มิดเนาะ
อ่ะ
มิดเคยตึง
เป็นน้ำจิ๊บเก่าบ่โอ้พี่พี่พี่อยู่ข้างล่างพี่พี่น้องโอ้ขี้เหงื่อบ่โอ้
นี่
ปลาก็ดี
มีอยู่เนาะ
ขี้เหงื่อหลายพี่น้อง
อืมปลาดุกตัวนี้นี่ปลาดุก
โอ้อันนี้เนาะโอ้ปลาดุกน้ำเฮ้ย
เอากระสอบมาใส่ตัวนี้
กระสอบกระสอบตัวใดมีขี้เหงื่อตัวใดมีขี้เหงื่อเราสิใส่กระสอบเนาะพี่น้อง
ไปเดือด
นี่เราถ่ายเล่นวายเนาะมันก็สิไกลกว่ากันเนาะพี่น้องสิเห็นเบิด
ไอ้เหี้ยเอาขี้เหี้ยออก
อ๋อ
นี่
ใช่ฮะ เห็นสัเออแต่มีแต่ขี้เหงื่อพี่น้องตัวนี้บ่งามปานใดเนาะ บ่งามเท่าตัวนี้พี่น้องตัวบาททำอิฐเฮาเนาะ
อืม
บาทแรกเนาะโอ
จะป่าไอ้โฉด
้เต็มกระตาเด้อพี่น้องเทื่อเดียว
โอ้ปลากระแยง
งั้นจะพยายามตอน
ไปเราจะพยายามตอนพี่น้องบัดนี้
เจอกันตอนยามตอนพี่น้อง
เอาพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาฮอดอ่า
ตอน
ตอนเฮาแล้วเนาะ
มายามตอน
ตอนเฮาไป ไอ้ดอนกำลังยามเนาะ
ยามตอนนี่ยากยากเนี่ยจักหน่อย
ยาม คนเดียวก็ยากแน่เนาะพี่น้องเพราะว่ามันหนักเด้อตอนนี้
มันตอนมันต้องย่อกดเนาะ
มันแบบขี้ตมมันพี่น้อง มันต้องย่อแบบเบิดเลย ดัดทางบ่ให้ปลามันออกคืนนั่นนะพี่น้อง ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าสิมานหรือบ่มานพี่น้องมาลุ้นนำกันเนาะ เอา
ตอนกับจิ๊บตัวไรสิมานกูกันเนาะพี่น้อง
ตอนนี้มันก็สิถือแบบโอ้
โอ้
มันจะได้เฮ้
ปลาคอ
โอ้ปลาหยังอะนะกด ปลากดแม่นบ่
โอ้
โอ้
มานมานมานเลยนี่
ขี้เหงื่อได้ตอน
โอ้ มานเฮ้ยบ่คือตอนบาสุกมาเมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่คลิปบาสุกนะไปเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้
โอ้
จังไดอันนี้ ป้าพี่น้องมานมานมานอยู่แต่ว่า ขี้เหงื่อปนหลายเนาะ
ใส่ร้ายเติบแล้วผู
เฮาสิไปเลือกเอาพี่น้องป้า
ป้าปลาพี่
ปลาซิวปลาซิวพี่น้องเห็นบ่ ขาวๆหั่น นี่นี่นี่เห็นบ่ปลา ปลาพี่โต พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาที่โต
โอ้ยว่าแรงเนาะ
เดี๋ยวอย่าปากอย่าปากอย่าปาก อย่าปากดังเด้อ
กระสอบป่ะ
โอ้ขอถ่ายไกลบ่ได้
เอากระสอบ
นี่น้อย เอาจะถ่ายก็ได้ซั่น เอาบ่ถ่ายสิเห็นอยู่บ่
เออเดี๋ยวกูสิเอา
เบิ้งคนสุดท้าย
เอา ถือกันเอา
อืม
ถือกระสอบ
ใส่กระสอบมานมานคักพี่น้องมานคัก มานคักอีดี ป๊าดเต็ม
นี่มาเบิ่งตอนสิเทเด้อเท
พี่น้อง
โอ้
ปลาลงตอน
เป็นหน้าปกตัวนี้เนาะ
ปลาซิวก็ถึกแล้วเห็น
เห็นอยู่บ่
ปลาขาว ปลาอ่อน
ปลาซิวหรือปลาขาว
เออปลาขาวกับปลาหน่อยปลาอันนี้
อ๋อ
โอ้ เดือกเฮ็ดปลาแดกเนาะพี่น้องเห็นบ่ ว้าว
เห็น อ๋อเอากระสอบมาใส่เลยพี่น้อง
โอ้
อืม
นี่เขามาเบิ่งใกล้ๆเขามาเบิ่งใกล้ๆ
ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกตัวนี้
โอ้โห
อ๋อ
เห็นบ่ แต่ว่ามันก็สิปนอันนี้แน่เนาะพี่น้อง
ปนขี้เหงื่อแด่จักหน่อย
อืม แต่ว่าปลาหลายแต่ขี้เหงื่อพี่น้อง
โอ้มานมานมานนั่นแหละ
อ่ะมานมานมานให้นี่
โอ้
หม้องยามเราก็รกๆแหน่จักหน่อยแหล้วพี่น้องเอ้ย หมุนยาม <laughs> หมุนปลายามเอา
ถ้าน้ำมันเบาลงกว่านี้มันสิแบบบ่มีขี้เหงื่อพี่น้องเอ้ย ขี้เหงื่อมันสิบ่มีเนาะ
อืม
มันสิมีแต่ปลาอุ้ยสวยเลยพี่น้อง
อืม น้ำมันบ่ได้
ยามเบิดคืนนะพี่น้องติดตามเป็น อี พี อี พี เด้อ ทั้งสามช่องนี่แหละพี่น้องเลือก
แม่นๆ
อยู่สองไทย
เบิ่งได้ จะสิอยู่ช่องใดเนาะ
เอา
ก็เลือกเบิ่งเด้อพี่น้อง
เลือกเบิ่งพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ามันถ่ายผู้เดียวบ่ได้พี่น้องเอ้ยเพราะว่ามัน
มันหลาย หากินง่ายพี่น้อง
คันถ่ายคนเดียวนี่โอ้เป็นหาคลิปหกคลิปพู้นเด้อพี่น้องเอ้ย เราก็สิ
อื้อ
คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมเบิ่งเด้อพี่น้อง
แนวหาอยู่หากินบ่อึด ยามนี้ปลาเรา เดี๋ยวเราเมือ เลือกปลาอยู่เถียงออกเบิ่งเพิ่น
เออ
โอ้
โอ้
ไปแล้วฮะ
สิเข้าอันนั้น กองไฟแล้ว
ยังเลยสิเก็บได้บ่เนี่ย
ป๊าด ข้อยย้านสิเปื้อนขี้ดินนั่นติ
ฮะ
เอาตัวนี้มาปูอีก ปูทางข้าง
น้องน้องนี่เขาเรื่องตีเฮ้ยมีอะไร
เนาะ
นี่ไง นี่เด้นี่ตัวนี้จิ๊บอย่างเงี้ย จิ๊บเลย จิ๊บ จิ๊บเขียวเนี่ย ตัวนี้อยู่ อืม โอ้
ปิ้งปิ้ง
ใช่ละ
น้องปลาดุกนะ
ไปแล้วบ่
พี่ปลาดุกอยู่
ได้หมดเลย
โอ้สำคัญเด้อนะปลาดุกนี่
ปลาดุกมันเป็นราคาพี่น้อง เออ มานี่คือกบจังซั่นนี่กบปลาดุก
ป๊าดได้ปลาดุกหลายเติบอยู่เด้อ
เด้ตัวนี้
นี่เออ จับมาใส่ปลาตองตัวนี้
อืมหนึ่งตัว
ตัวนี้ปลาตอนเด้อ
ไม่ต้องเล่นกับมันนะปลาดุกกู
ตัวนั้นปลาจิบ
มาได้เป็นบ่เนี่ย
เอาสิเลือกจังไดบัดนี้ฮะ
ให้เพิ่นเลือกก่อนเนาะเลือก ไปพี่น้องไป
ไปพยายามพี่น้อง
พยายามรอบสองรอบ
รอบสองรอบสอง ซึ่งซึ่งว่ารอบแรกหันเลือกว่าท่านแล้วพี่น้อง
<laughs> ให้ไอ้ซุกอยู่เลือกผู้เดียว
เออ
มันขี้เหยื่อหลายแล้วก็ปลาหลาย
มันหลาย ก็ไล่ไล่บักหลายหนึ่งเนาะ
เออ
ปลาลูกก็ไล่สิบปลายโตรอบ
แม่นๆ ไปรอบสองพี่น้อง รอเบิ่งว่าสิมานอยู่บ่รอบสองพี่น้องรอบสอง ยกขึ้นมาแล้วแหละเนาะ ลุ้นกันพี่น้อง มานอยู่บ่ลุ้น เที่ยวนี้ อืม
นี่
เห็นแต่สีขาวๆเออปลาดุกเนาะ ปลาดุกลอย
เออก็โตได้
สำคัญเป็นปลาดุกเนาะถ้าได้ปลาดุกนี่เออ คักพี่น้อง โอ้
ลอยลง
ใหญ่เนาะกดมันเนาะ
อืมกดง่ายๆ
ตัวนี้ใหญ่ อืม โอ้ คักเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงว่าถึงว่าสามสิบนาทีเข้ามา พยายาม
บ่จักนี่ประมาณถึงอยู่นะมั้ง
ประมาณครึ่งชั่วโมงเนาะเข้ามายามทีหนึ่งเนาะ
อืม ใส่กระต่ายอยู่ทางเจ้าบ่
อืม
เอาใส่ ถอกเบิ่งกระต่ายพี่มันจังฮู้ว่าได้ได้ได้น้อย ส่ำใดเนาะ อืม เห็นเนาะ ก็สิบ่ซ้ำตัวสุดก่อนเนาะ
อืม
สุดทำอิฐหลายอีหลี แต่ก็สุดนี้ก็มานคือกันแหละพี่น้องซ้ำ
อืม
นี่
อืม
อย่าหาอยู่ไสได้
โอ้ปลาดุกเลย
ค่อยๆก็ยาม
ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่พี่น้อง
อืม ปลาดุกนาเฮานี่
อืม
คักพี่น้องเอ้ยเอาไป คันว่าพอได้กินบ่ก็เหลือกินเด้อพี่น้องเอ้ย เหลือกินก็เฮ็ดปลาแดกเนาะ
อืม
ใบกินพี่น้องเฮ็ดปลาแดกไว้กินพี่น้องปลาอีเสียเบ็ดได้นี่ เห็นบ่
มันมาเกาะหลัง
มันบ่ได้เข้าจิบดอกแต่มันเกาะอยู่ทางหลังป๊าดแต่สิหลาย เอาไปเสียบเบ็ดปลากดบ่
อืมเอาไปอ้อกินก็ได้
เอาไปอ้อๆกินก็ได้เนาะโอ้คักพี่น้องเนาะพี่น้อง เฮายามขึ้นมาแล้วเราต้องมาเดือกปลาดุกก็อยู่ส่วนปลาดุกเนาะ
อืม
นี่
ปลาดุกเขาค้างไว้อย่ามันตาย
เออเราก็สิเอาไป
ฮะ โอ้ได้สี่ห้าโตนี่แหละ
ไปจุ่มอยู่หนองไว้
มันก็นะมั้งสิบปลาย สิบ
ให้เพิ่นเลือกปลาดุกก่อน
เจ็ดสิบสองนี่แหละ
เข้าเดียวนึงเฮ้ย
ส่วนปลาน้อยนี่ก็สิเลือกไว้ ส่วนปลาน้อยเนาะเฮ็ดปลาแดก อืม ส่วนปลาตัวนี้ก็เลือกไว้ พอได้ปิ้ง <laughs> ตัวนี้พอได้ปิ้ง ตัวนี้เฮ็ดปลาแดกเนาะตัวนี้เลือกแล้วก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง
เป็นไรนะไปเดือดต่อ
ตัวนี้ท่านได้เลือกแล้ว
โอ้ยมาเต็มครับ
หลังจากที่ยามจิบแล้วเนาะ
พยายามตอนต่อพี่น้อง
มาย่อตอนอีก
จำเรื่อยๆเนาะ
โอ้ไปเลย
มันไปรังเหรอ
บ่
โอ้มันกำลังสิโล
มันกำลังสิลงจักหน่อยมันก็ลงมาดอก จับใจมองแต่ปลาดุกเลยเนาะ
เดี๋ยวมันก็ลงมาใหม่
มานอยู่ในสุดนี่
โอ้มาอยู่เลย
อืม
มันมีขี้เหงื่อหลายคือติเนาะ
อืม
เออจำอิดมากันลายแน่แล้วยามไม่ได้
ขี้เหงื่อมันโอ้หลายอีหลีพี่น้องเลือกยาก
ยามไม่ได้มันก็บ่ร้าย
มันอยากเดือกนะ อืม โอ้ดินลับๆลับๆอยู่พี่น้องเอ้ย
ปลาดุก อู้เฮ้ยๆ
ปลาปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกปลาดุกปลาดุก
เป็นไงวะ
เออ
เออ โอ้ขี้เหงื่อก็หลายเด้อเฮ้ย
บ่ร้ายเป็นไงสั่ง
หลาย
อืม
อ๋อพี่
พี่น้องเอ้ยใส่กระตา
แนมบ่เห็นดอกแนมบ่เห็นดอกต้องเอากระตามา
เห็นไหม
ใส่กระตาให้พี่น้องเบิ่งมันจังเห็น
ไม่ได้แกะ
แกะอันพี่น้อง
แกะค่ะ
โอ้รอบทำอิฐจะเป็นสอบใช่ไหม
เอาทำอีแต่เป็นตอบเนาะคันแบบ
จักขี้เหงื่อจัก
คันบ่มีขี้เหงื่อแห้งสิอันนี้
เราต้องพยายามไม่เลิกไม่ต่อ
เออ
มันกำลังลง
เสียดายแต่ขี้เหงื่อหลาย
มีเจาะแห้งสิหลายแล้วเนาะ
มันยากเลือก
นี่
อ่ะ
โอ้
โอ้
โห
โอ้พี่น้อง
ไปกัน
อีโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้ ปลาปาก
โอ้ปลาดุกเว้ย
ปลาดุกน้ำ
ปลาดุกเริ่มลงนะปลาดุกเริ่มลงนะ
ปลาคอก็มีอีก
โอ้โอ้เหี่ยบ่ได้
ปลาดุกเริ่มลง
ปลาอันนี้เว้ย
โอเค
หมานหมานหมานพี่น้อง
เขาพยายามจิบ
พยายามจิบต่อบัด
แล้วก็ยามมาแล้วพี่น้องเอ้ยทั้งจิบทั้งตอนเนาะ ก็พอดีเครื่องตาเนาะ ทั้งขี้เหงื่อทั้งยังหั่นแหละ แล้วทำการเลือกกันพี่น้องเอ้ย เลือกออกแยกออกเนาะปลาดุกก็อยู่รุมพอ นี่ก็ปลาชุ่มอันนี้ครับ
ม่วนยามขี้คร้านเลือกเนาะ
อืม นี่ในกระสอบปูยังเต็มอยู่พี่น้อง ยังเข่งอยู่ เนี่ยสิเลือกกันพี่น้อง
พี่น้องมาเบิ่งรุ่นกัน ยามเลยเนาะ
ยามเรื่อยๆนะพี่น้องเอ้ยเที่ยวยามเที่ยวยาม
เอ้ย รอบเลิกรอบเลิก
เที่ยวยามเรื่อยๆ ตามที่พื้นที่ยามที่ บางที่ก็ ชั่วโมงหนึ่ง บางที่ก็สามสิบนาที
โอ้ตัวนี้มานเลย
ให้ พี่น้อง
ปลาโถปลาดุก
ปลาดุกนะพี่น้องรอบรบปลาดุก
โอ้ ปลาโถ
ว้าว
ปลาโถ พี่น้องเอ้ยปลาดุก
อู้ พี่น้องเอ้ย
ปลาดุกหน้า ปลาไอรอน ก็มาหมานแท้ ปลาโถพี่น้อง
อืม
หมานหมานคัก
มามา
ปลาดุกนี่แหละสุดยอดเลยพี่น้องถ้าถือปลาดุกนี่ พอกันตอนหนาอีกเนาะพี่น้อง
ตอนเออตอนยามตอน
หลังจากเหยาะจิบมาแล้วก็มาเหยาะตอน สิยามติบจิบอีกอันหนึ่ง เพราะมันมีสามรางเนาะ จังซี่แหละพี่น้อง คืนนี้ก็น่าจะ เบิดคืน
เบิดคือรับรองว่าเต็มกระสอบพี่น้อง มื้อเช้า
<laughs> รับรองว่าเต็มกระสอบ ปลาเนาะเฮ็ดปลาแดก เฮ็ดปลาแดกไว้กินแหน่ปลาใหญ่ก็ไว้ เฮ็ดเมนูกิน ตัวนี้ตอดเนาะ มานบ่เด้
อืม อืม
น้ำเศร้าไหลเลยเนาะ
ได้
โอ้ โธ่โธ่ ปาดโธ่
โอ้
สุดยอดพี่น้อง มานมาน
เอาเนาะว่าได้จ้ะพี่น้องเลย โอ้ตัวใหญ่กว่านี้
อืมปลาเอี้ยง
ปลาปากปลาปาก
ปลาปากใหญ่
โอ้ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกหมูครับคือ อืม
นี่แหละพี่น้องวิธีวิถีชีวิตเนาะ
อืม
วิถีชีวิต
อันว่าฝนตกฝนตกตอนนี้เอาปลาคือบริยูเลยซะพี่น้องเอ้ยบริยูเลยเนาะ
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนเพราะว่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพ
ตรงนี้ต้อง ต้อง
หาปลาขาย
อืม
คนในบ้านนาในเอ้ย
เออ
ใช
อืม่
เข้าดึกบ่ที่พี่น้องเจอปลาดุกไสมันอยู่ไสล่ะอืม
แย่งปลาแข็งแย่งนะ
แยงปลากระแยงบ่
อืมปลาใหญ่เดี๋ยวมันมีขี้เหยื่อ
ปลาโตพี่น้องเอ้ยโอ้ขาวงามบ่สู <laughs> ปลาอีสังมันโดดนี่ปลาปากบ่
อืมปลาปลา
ปลาโตพี่น้องเอ้ยซ้ำสิกินเดี๋ยวกินก็ขายอืมหาอยู่หากินหมานๆเหมือนสุดยอดจิบลังที่สามตัวนี้อืม
ปลาดุก
ปลาดุกจักจักโตแหละ <laughs> ถือว่าหมานอยู่พี่น้องซ้ำ
ลงมาโตโตรังแรกเขาเมียนเลยเนาะเขาเก็บ
ไป ขึ้นกัน แม่น หลังจากที่เรายามแล้วก็ขึ้นไปพักผ่อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ลงมาใหม่อีกเนาะ
อืม
ตอนนี้ไอรอนเพิ่นสิมาอัปเดตปลา <laughs> ให้เบิ่งว่าหลายๆหรือหลายน้อยส่ำใด
อ่ะ ปลาดุกตัวนี้ปลาดุกเลยเนาะ
ตัวนี้ส่วนปลาดุกที่เราเลือกไว้เนาะ
อืมหลายเติบ
โอ้หลายคักพี่น้องเอ้ย
หลายครับ
เป็นกระสอบ
อืม เราสิเลือกใส่ปลาดุกส่วนปลาดุกใส่ใช่ไหม
ปลาที่เรายามมาบางอย่าง
อืมปลาใหญ่เราใส่นี้
ปลาใหญ่เอาไว้ต่าง
อืมใส่นี้นี่ใส่นี้
ปลาดุกเอาไว้ต่างเนาะ
ส่วนปลาดุกนี่เราจะเอาลงนี้ค้างไว้เนาะบ่ให้มันตาย
อืมแล้วก็ไปแช่น้ำไว้
นี่ปลาดุกนี่ แล้วไปแช่น้ำไว้แล้วก็ปลาน้อยๆนี่ๆเราก็
อยู่พี่เนาะเออลืมเบิ่ง
เอาไว้
<laughs> นี่เด้ๆเห็นบ่
ไว้กระสอบ นี่แหละ
ซุมนี้สิเป็นปลาแดกเลย
อืมเป็นปลา
ไว้เฮ็ดปลาแดกอืมหมานพี่น้อง
มาพี่น้อง
สุดยอด
สุดยอด
<laughs> ปลาใหญ่ก็ได้ปลาน้อยก็ได้
อืม
ไปเอาเดือกก่อนเด้อพี่น้อง
อืมตอนนี้ก็เป็นเวลาจักจักโมงวะตีหนึ่งวะ
สองโมงตีหนึ่งตีหนึ่ง
ตีหนึ่งนะพี่น้องเอ้ย
ศูนย์ศูนย์เห็นบ่บ่ายโมงหนึ่งศูนย์ศูนย์
ถึงปลาเราก็ยังได้บ่หยุดบ่หย่อนเนาะ
เบิ่งปลาในอันนี้แหน่ติเห็นน่ะบ่
เอาเบิดที่ ฮะ
ปลาดุกฮะ
ปลาดุกในถุงนี่บ่
เออ
เบิ่งนะเปิดเปิดเปิดอีก
อีกรอบหนึ่งพี่น้องป้องปายเอ้ย
ให้กินข้าวแล้วบางอย่างตำบักหุ่งปีกปลา
ไปเด้อเห็นบ่
อืม
อ่าเด้อ สองสามร้อยเนาะ
ประมาณร้อยบาทฉันจะถึง
อ้าวเผื่อไว้ก่อน
ปลาลูกนะนั่นๆงามๆพี่น้องก็สำหรับคลิปนี้ก็เสร็จ
แนวแซ่บเบิดตอนนั้น
สอง อี พี เด้อพ่อพี่น้อง
ตำบักหุ่งอิหยังจะบ่ได้ถ่าย
ฮะ
บ่ได้ถ่ายบ่
บ่
<laughs> ตำบักหุ่งแซ่บๆ <laughs> ย้านพี่น้องกิน
เฮ็ดเป็นสอง อี พี เนาะแต่ติดตามอีก
อีกจักหน่อยเนาะ
แต่ตอนนี้ฮอดมื้ออื่นเช้าอีกมันสิได้หลายปานใดเนาะก็เบิ่งอีกคลิปหน้าพี่น้อง
อีกคลิปหน้า แม่น
อี พี สอง
จะได้ก็อย่าลืมกดไลก์กดติดตาม กดแชร์นำพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะบ่ได้อยู่ได้นอนเห็นบ่มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งเออ
บ่ได้อยู่บ่ได้นอนพี่น้องเอ้ย
<laughs>
โอเคบ๊ายบายพ้อกัน อี พี หน้า
บาย。